ทั้งๆที่มีแดด
อืม
แดดร้อนๆ
ฝน ฝนตก
แต่ฝนตกเป็นละอองเหมือนแบบเราเอาป๊อกกี้ไปฉีดให้มันเป็นละอองลงคนรอบนอกชัยโยโห่ร้องกันว่าฝนตกมันแปลก
อืม
แต่ทั้งๆที่แดดออกแต่มีฝนตกรอบบริเวณที่งานบวช แล้วจนพระอุปัชฌาย์ ได้ยื่นผ้าไตรให้ ยื่นผ้าไตรให้แล้วบอกว่าเอาผ้าไตรไปห่มนะ พอพระอุปัชฌาย์ยื่นผ้าไตรให้ ก็พอยื่นผ้าไตรเสร็จก็ไปห่มผ้า พอกำลังเริ่มห่มผ้า เราก็ปลดชุดนาคออกชุดสีขาว
ครับ
พอห่มผ้าผ้าเหลืองเสร็จแล้วพอห่มผ้าเหลืองเสร็จ มีทั้งลม แล้วฝนมาจากไหนไม่รู้ แรงมากลมพายุ
ข้างนอกโบสถ์เหรอฮะ
ใช่รอบนอกโบสถ์ แล้วพระอาจารย์ก็คานคา คานเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ก่อน
ครับ
พอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจีวรแล้วข้ามไปหาพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ก็จะตั้งตั้งฉายาให้ แต่ก่อนที่จะตั้งฉายาทั้งฝนทั้งลมลมพัดในประตูโบสถ์ประตูไม้น่ะดันประตูไม้สามารถปิดได้ ตีฟาดปั้งปึ้งปั้งทั้งโบสถ์เลย
ประตูไม้และหน้าต่าง
ใช่ใช่ประตูหน้าต่าง
โอ้โห
ลมแรงแม้กระทั่งจีแจกงแจกันที่ตั้งอยู่หน้าพระประธานร่วงพับหมดเลย ร่วงมากแล้วก็ฟ้า ฟ้าร้องประมาณสองสามรอบเหมือนฟ้าผ่าคนข้างนอกชัยโยโห่ร้องหมดแล้วมีหลายคนที่ตะโกนบอกว่า เออหลวงพ่อมาพ่อแก่มามาบวชพระอาจารย์แน่เลย ก็แค่นั้นเองแม้แต่อุปัชฌาย์ยังบอกว่าครูท่านแรงนะ หลวงพ่อที่เป็นที่พระอาจารย์เคารพนับถือบอกว่าครูท่านแรงนะเขาคงรู้มั่งว่าท่านจะมาบวชเพื่อสืบสานศาสนา
ขนลุก
ให้สายหลวงพ่อเปล่าอะไรอย่างนี้และต่างคนแล้วก็จะมีโยมพี่ตู่ที่ผมเคารพในสายหลวงพ่อกวยอีกคนหนึ่ง
ครับ
แกบอกผมว่า พระอาจารย์พระอาจารย์รู้ไหมหลวงพ่อน่าจะมาบวชพระอาจารย์ด้วย ทุกคนก็พูดแต่บางคนก็มีร้องไห้ มันมันมันปิติที่เราบอกเราบอกไม่ถูกว่ามันเกิดจากอะไร แต่พอพระอุปัชฌาย์ตั้งฉายาให้ว่า อิทธิโชโตนั่นแหละฟ้าร้องตอนนั้น ฟ้าร้องแบบฝนจะตกอ่ะ มันคำรามปั้งเสร็จแล้วก็
โหขนลุก
หายไป ก็แค่นั้นเอง
อิทธิโชโตปุ๊บ ฟ้าผ่าเลย
ใช่ มันเป็นที่แบบน่าจะความบังเอิญน่าจะเกิดจาก แรงกดอากาศต่ำของอากาศมากกว่าร้อนกับหนาวพอเจอกัน
<laughs> อ๋
เหมือนบวกกับลบเจอกันมันก็คือการปะทุนั่นแหละ
อ อืม
เราก็คิดอย่างนั้น แต่อย่างบางคนความเชื่อแต่ละความเชื่อมันก็ต่างกันนะเนาะแล้วแต่เราเราจะเชื่อทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรแต่สามารถถามคนที่อยู่ในงานวันนั้นได้ทุกคน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
บอกกันได้หมด
นะครับสามารถถามได้อะไรที่ คุณอยากรู้ว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงไหมเหตุการณ์นี้มีอยู่จริงไหมลองถามคนไปร่วมงานและคนที่ร่วมงานก็สามารถ มาบอกเราได้นะคอมเมนต์เราได้นะครับจะได้รู้ว่าคุณอยู่ในงานนั้นเป็นยังไงเป็นเรื่องจริงไหมแต่เชื่อผมเหอะพระอาจารย์ไม่ว่างมานั่งโกหกคุณหรอก ก็อันนี้เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้อ่านนะแล้ววันนี้ก็ได้ฟังจากพระอาจารย์เองเลย
และอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนาเนี่ยเขาไม่ได้เสื่อมไปไหนแต่คนเรามากกว่าที่เสื่อม จะพูดยังไงล่ะเพราะโลกสมัยนี้มันจะไป ยี่สิบ จี กันไปแล้ว ใช่ไหมแค่ศาสนามีตั้งไว้เพื่อให้เรายึดเหนี่ยวไปที่จิตใจว่าในสิ่งที่เราจะควรทำหรือไม่ควรกระทำแค่นั้นเองศาสนาอยู่ของเขาดีแล้วสูงดีแล้วแต่เรา เข้าถึงศาสนาดีแล้วหรือยัง